หากใครที่มาเชียงรากแฟร์นะเราอยากจะบอกว่ามีโมจิครีมชีสร้านหนึ่งที่ต้องลองเว้ย คือแบบแป้งนุ่มไส้อย่างแน่นและผลไม้อย่างสด และนี่คือร้านเค้กไหมเค้กนะครับ ที่ร้านเขาก็จะมีทั้งโมจิครีมชีสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบแล้วก็มีไดฟุกุสตรอเบอรี่เราชอบตรงที่ว่าแม่ค้าน่ารักและพูดจาดีมาก โดยโมจิครีมชีสก็จะมี สอง ราคานะครับแล้วเขาก็จะมีครีมชีสให้เลือกตั้ง สี่ แบบ และผลไม้เขาแต่ละอย่างคือสดๆทั้งนั้น คือโคตรน่ากินเราสั่งเป็นไซส์ แปดสิบเก้า บาทนะครับก็เลือกครีมชีสได้ทั้ง สอง อย่าง อันแรกเราสั่งเป็นสไตล์ไส้ช็อกโกแลตนะครับบอกเลยว่าอัดไส้แน่นๆ และคลุกเคล้ากับโอริโอเฟกส่วนอีกอันสั่งเป็นสไตล์ผลไม้ครับก็จะมีครีมชีสบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่นะครับและอัดผลไม้แบบแน่นๆ และตอนเขาคลุกเคล้ากับคอนเฟกนี่คือโคตรน่ากินไปครับได้เรียบร้อยครับเราเปิดด้วยอันที่เป็นช็อกโกแลตก่อนเลยครับบอกเลยว่าตัวแป้งโมจินี่คืออย่างยืดแล้วบอกเลยครับว่าช็อกโกแลต lover ต้องถูกใจครับเพราะว่าเข้มข้นมาก และแน่นอนครับว่าโมจิครีมชีสที่ถูกต้องต้องเป็นไส้ผลไม้ครับเราบอกเลยว่าด้วยความที่ว่าเขาใช้ผลไม้สดอะเจอกับแป้งนุ่มๆยืดๆนี่มันคือดีมากครับไปต่อกับไดฟุกุสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นๆนะครับขายลูกละ สามสิบห้า บาท แล้วเลือกเป็นแบบไส้ช็อกโกแลตนะครับสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆเจอกับช็อกโกแลตหวานๆนี่คือเข้ากันมาก และแป้งเขาคืออย่างนุ่มเลยครับเรานี่อยากลองเอากลับไปแช่ตู้เย็นเลยครับคงจะฟินน่าดู อีกหนึ่งที่เด็ดของที่ร้านนั่นก็คือสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบครับเขาราดซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตดูไบนะเราบอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำมากสำหรับเรานี่คือถูกใจมากนะครับสตรอเบอรี่ที่มีความเปรี้ยวนิดๆเจอกับช็อกโกแลตดูไบนี่คือลงตัวมาก ถ้าใครมาเชียงรากแฟร์นะนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเลยที่เราแนะนำครับร้านจะอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำงานมีถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมยังไงก็อย่าลืมมาลองกันนะครับ
อร่อยมากครับ บ๊ายบาย